หมอกใช่ไหมเนี่ยหมอกเขาใหญ่ โอเคพี่บอกให้ป้อนน้ำ โอเคครับน้ำ
เราจะมาตรงนี้นะครับ
ที่พักสำหรับคืนนี้นะคะเพราะว่าเราออกมาจากบุรีรัมย์ตอนที่อาเธอร์แข่ง
ใช่
ที่พักเต็มหมดเลยค่ะที่จะได้เอาลิงนะคะ ลิงตัวนี้นะคะกับลิงตัวนี้นะคะไปเก็บ
ไม่ใช่ลิงอันนี้เธอกับไปเทนะ
โอเค
ลืมไปไหม
เออเหรอ
ไม่นี่เธอเห็นอะไรเธอเห็นน้ำพุด้วย
ไหนไปดูซิไหนไปดูซิ
เดี๋ยวเธอขึ้นไปดูนะเดี๋ยวเธอถ่ายวิดีโอให้
ไม่มาถ่ายเองอะเธอไม่เอามาถ่ายเอง
นี่ไง นี่ไงตรงนู้น นี่ไงแสงสวยมาก
ลิงทั้งสองคนไม่ใช่ลิงที่ไหนล่ะเด็กๆอ้ายมันลิงชัดๆ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังตากรักษาบริการ
อุ้ยอันนี้เหมือน ที่โบ๊ทอันนี้เลยเธอ โอ้ อาเธอร์
ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ วันนี้เราจะถึงแล้ว
อุ๊บซีปะเธอไปดูห้องพักกัน
พอได้ไหมคะปีน
อาเธอร์ครับมันเปียก
แต่ว่าเธอรู้ไม่ถึง
ไม่ปีนลูกอาเธอร์มองก็เห็น น้องนอนนะเธอเบา
ตรงนี้มันเปียก
ๆมีสระว่ายน้ำด้วยนี่ไง
สาวว่ายนี่ไหม
เห็นไหม เธอเบาๆน้องนอน
สาวว่ายน้ำ
<laughs>
มาสาวว่ายน้ำอยู่นี่
ใช่อาเธอร์เดินถอยหลังนิดนึง
อันนี้
ถอยหลังนิดนึงครับ
มาเราลงมาตรงนี้
ไปไหนลูก
อันนี้เราใกล้ถึงชั้นสองแล้ว
ท่า <laughs> ทำท่าอะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนหัวน้ำ
ฮะ โอ้ตัดสวยจัง นี่ผีเสื้อหรือเปล่าเธอ
น้องผีเสื้อจริงๆขอด้วยได้ไหม
ไปเลย
แต่เธอไม่ได้อะเธอ
รอป๊าป๊าด้วย เอาเลยก็ได้นะ
อ่ะเธอเดี๋ยวลื่น
เอาเลยก็ได้ มองข้างหน้าสิเธอมองข้างหน้า
เพราะเธอกลัวตก
ตัวโตโอ้ย
ไม่เธอ เดินกลับ
เดินกลับด้วยโอเค
โอเค
ไม่ได้เดินเอง
ไปไปละ
ไอ้ที่ปลอดภัย ไม่สามารถเดิน
เดี๋ยว
ทางกันไปตึกที่นอนกันนะคะ ประตูสวยไหน ประตูสวย โอเค นี่เหรอ ประตูนี่เหรอ โอเคป๊าป๊า
นี่อยู่
ไปครับ โอเคครับ เดินทางเข้าสู่ ตึกของเราสำหรับคืนนี้นะคะ
แต่ว่านี้ตึกไม่ค่อยใหญ่นะถ้าอยากได้ตึกวง
ที่พูดว่าสำหรับคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปพักที่พิเศษมาก เดี๋ยวมารอดูกันว่าที่ไหน สูงมาก
ที่ไม่สูงมาก
สวยมากด้วย
ที่ไม่เป็นวงกลม
พอดีวันนี้ เต็มหมดเลย เพราะเราเพิ่งได้จองกันเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองนะเด็กๆ โอเค หาที่จอดกันแป๊บครับ
วันนี้เรามาตึกขาววันนี้ไม่ค่อยสูงเดี๋ยวเรา มานอนอยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตึกสูงกว่านี้
โอเคครับ พรุ่งนี้จะเป็นที่พักตึกสูงใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราอะ
มาตึกขาว
วิ่งไปไหน
<laughs> ตั้งชื่อ ให้ใหม่นะครับ ตึกขาว พรุ่งนี้ตึกสูงโอเค
ตอนนี้เราขึ้นได้เหนื่อยมาก อันนี้เราจะลงมาดูครับ
ระวังตกบันไดนะเด็กๆ
เราปีนได้ด้วย ฮิ
โอ้โห
หนาวมาก สบายด้วยดีกว่า
ไม่ได้อะเธอกางเกงเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้ไปขึ้นห้องเธอหาช่องให้หมาหน่อย 707203 ไป
เทอร์กี้ เทอร์กี้เทอร์กี้
อาเธอเร็วอาเธอไม่เอาลูก อุ้ย นี่ชั้น2นะครับ
708ใช่ไหม แล้วห้องต่อไป ห้องเราสวยมาก สวยมาก
สวยมากเลยอู้สวยมากเลย ห้องหอมมากเลยค่ะ ห้องน้ำก่อนเลย นี่ โอเคค่ะ
รอก่อน
อ๋อไม่ค่ะขอบคุณมากนะคะ ได้ อาเธอครับ มาปิดก่อนนะปิดก่อนเดี๋ยวตอนเช้าค่อยเปิดเนาะ โอ้ยเดี๋ยวยุงเข้า จองโทรศัพท์อีกแล้วไอเดนโทรหาใครครับเมื่อกี้ ฮะ
มาม่าดูนี่
โอ้โห action action โอเคครับ
อาเธอร์รองเท้าเธอหายไปข้าง
โอเคป่ะเด็กๆอาบน้ำค่ะ
อาเธอร์หารองเท้าอาเธอร์หน่อยข้าง
มาม่าป๊าป๊าจะพักเหนื่อยเฮ้ยใครสังเกตว่าผ้าเช็ดตัวเป็นรูปอะไรเอ่ยใครรู้บ้างนะ
มันอยู่ข้างล่างในตู้ เป็นลูกเม่น
มาม่าว่าช้างนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปถามแม่บ้านกัน ดีไหม ว่ามันเป็นรูปอะไร ป๊าป๊าว่าเป็นรูปอะไรป๊าป๊า หรือว่าเป็นรูปหมา
อาเธอร์
มันเป็นลูกเม่น
หมาบูลด็อกเปล่า
มันเป็นลูกเม่นเพราะว่าลูกเม่นเป็นช่างบ้านอย่างนี้
อาเธอร์ป๊าบอกว่ารองเท้าอาเธอร์หายไปข้างหนึ่งลูก
อ้าวไปหารองเท้าเลยครับเด็กๆ
ไม่ใช่ ฟ้าเดินตามมาเที่ยวมา จะหาเจอแน่ๆ
ให้เสียงดังให้เสียงดัง
อ๋อดูแล้วป้าดูแล้วใครเสียงดัง
ให้เสียงดัง
หัวเราะเฉยๆใช่
เอเรียนใช่ไหม เสียงดังอยู่นะ
ป๊าป๊าพอ
ดู
ค่ะเช้ากันนะคะ เออ
อันนี้เราจะได้ไปจับนกด้วย
จับด้วย
ว่า แต่ว่าเราต้อง ระวัง ไม่ถ่ายดูเร็ว
ป่ะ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  โอ้น้องหลุดแล้ว
โอ้ยเจ็บไป
อุ้ย เธอไปดูแลน้องเร็ว
เฮ้ยดอกไม้ ฮัลโหล
ดูเทนไปเรื่อยเลยนะ ถ้าน้องไปแล้วอ่ะไอ้เทนไปเรื่อยๆเลยจะตกน้ำไหมเนี่ยสกิล ขอบคุณครับ thank you
แล้วเราเอามาจากทันวันนี้
เธอวิ่งไปเตะลูกบอลน้องมาทางนี้เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเตะมา
เศร้าเลย
เตะมา แล้วเธอยืนรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวไป รอตรงนั้นแหละ เฮ้รับเฮ้ เอาเริ่มรับนะ